ถ้าใส่ตัวนี้สองพันสิบหกว่ะต้องต้องทะลวงเลย
สวัสดีครับผม
ทะลวง
สวัสดีพี่น้องชาวเพจ Facebook และก็ทักทายพี่น้องชาว YouTube นะครับ ทุกคนทุกท่านครับผม
กูบอกลูกพี่มึงดูมันไทย
ที่กำลังรับชมทางผ่านทางช่อง YouTube แล้วก็เพจนะครับ มงคลซาวด์ Studio นะครับผม เดี๋ยว คลิปนี้พาพี่น้องมาชมนะครับ นี่ หน้าขาวๆว่าต้องสืบครับพี่น้อง ของดีครับของดีเมืองประทายครับผม <laughs> เอาไปเสริมรถแห่เราอีกนะครับ เอาไปเสริมรถแห่เราอีกหนึ่งใบนะครับ ที่เหลือ เพราะว่ารถของผมก็ หน้าสองตอนนี้หลังหนึ่งนะครับ ก็เอาไปเป็นหน้าสองหลังสองนะครับ ก็มาเอาอีกใบหนึ่งครับ ให้มันครบนะครับ สะสมเรื่อยๆครับ ทีละใบสองใบพี่น้อง <laughs> นี่ครับ
เอาทายก่อนเดี๋ยวเสียงมันมีลิขสิทธิ์นิดนึง
ช่างจ้อย สวัสดีครับ โอ้ไม่ได้เจอกันนานเลยครับ
โอ้ย
ลูกโบตันก็มาครับวันนี้
ของดีมันต้องกลับมาหากันนี่เอาละ
ใช่ไหม
ครับ
โอ้โหสุดยอดครับ
คุณภาพหายห่วง
เจ้าภาพหายห่วงเลยเนาะ
สองใบนี่เหลือกินเลยครับ
อืม ไปทุกงานนี่โอ้เจ้าภาพมีแต่โอ้มวนดังมวนเว้ย คันหน่อยหน่อยคือดังมวนเลย
รถคันนี้หน่อยอันนี้แท้เลย
<laughs>
ให้ยกคันนี้หน่อยของผมเขาว่ารถห้าง
เออรถห่างๆว่ะ
ๆรถห้างของผมเนี่ย
รถช่างจอยไหม
เออเอาของของมงคลมันดังมันมันภาพรวมมันสวยงามนั่นแหละ
อ๋อ
แต่ว่าของสร้างจ้อยนี่โอ้ย
โอ้ ช่างจอยนี่งานเยอะเด้รถช่างจอยนี่นะ
เอาหัวลอยครับ ผมไปออกงานมังเงินอาทิตย์ก่อนนี่ไปหอดเจ้าภาพหัวลอยยังวะ กระจกเจ้าคือทันสมัยเดี๋ยวสั่น
อ๋อ เออ
ใส่ปิ้งเลยกระจกรถบ่มี
<laughs> พอได้ยินเสียงเท่านั้นเลยเนาะ
เอา
หือ รถห่างๆคือม้วนแท้
เอาไปไปเฮีย คือเขาเขาบ่ได้เน้นความแรงน่ะ
ครับ
เขาเอามวลครับผมไปเฮียเจอรถใหญ่
อ่า อืม
อันพอผมไปหอดผมไปพอรถแห่เฮียเขาลงเนาะรถเฮียเฮียเขาลงอันนี้โมเมนต์พาดพิงเด้
ครับ ครับ
ก็ตามที่เจ้าภาพเขาคุยมาเนาะเขาว่า
ใช่ครับ ครับผม
รถคันเฮียไปก่อนเอาทิ้งเขาเปล่าสั่นเอาคันนี้ว่าได้คันนี้น้อยเอาเนาะผู้เฒ่าเนาะก็จังว่าคนเอาเอาเขาความมวลเนาะผู้เฒ่าเนาะเขาบอกความแรงนะแต่วัยรุ่นก็ต้องแรงนะ
<laughs> เอาไอ้คันน้อยดีกว่าป่ะ โอ้ อืมดังชัด ใช่ครับ
ก็ต้องวัยรุ่น
คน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 อายุเยอะเขาชอบฟังแบบอะไรที่ชัดๆเนาะ
ครับ
เดี๋ยวพี่จอยช่างจอยเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวลองเสียง
พาพามา
ครับ
เดี๋ยวพามาดูสเปคของอ่าตู้นี้นะครับ
เอาสเปคแบบไหน
อ่าสเปคนี่มีอะไรบ้างครับเนี่ยในตู้ใบหนึ่งนี่ครับ
ก็เสียงกลางสิบสองนิ้วสามดอก
กลางสิบสองนิ้วสามดอก
ที่ที่วางวางองศาไขว้กันนะ
อ่าอ่า
ที่ว่าลิขสิทธิ์ของเมเจอร์ฮอน
ครับครับ
ครับ แล้วก็มีเสียงแหลมเสียงแหลมนี่ใส่รุ่นไอ้สองพันสิบหกเจ็ดหนึ่งศูนย์
สองพันสิบหก
ครับ
เป็นตัวใหม่ล่าสุด
ครับ
ของพี่
เมียนครับถ้าผู้ใดอยากได้จ้าบกูนี่ก็เอา
ได้
ไอ้ดีโกเก้าใส่ก็ได้จบเลย
โอ้ เน็กซอนนะ
เมียนครับเอาดีโกเก้าใส่มันดี
ป๊าด ตูดละ
มาตรฐาน
เท่าไหร่หกพันพันนี่
เมียนครับมันนี่มาตรฐานกว่านี้
<laughs> อ๋อสวัสดีครับเฮียสวัสดีครับผมโอ้โห อันนี้เป็นเป็นเป็นดอกรุ่นไหนนะครับ
แต่ว่า ไอ้เสียงแหลมอ่ะ
เสียงกลางอ่ะ
เสียงกลางเป็นไอ้ สี่ห้าศูนย์ วี ทู ของ ไอ้บริษัทยี่น่ะ
อ๋อสี่ห้าศูนย์ครับผมก็มีจำหน่ายที่นี่ที่เดียว
มีมีแต่อเมเจอร์มึงเดียวเพราะว่า
อืม
คือเขา เป็นเป็นผู้ จังไงล่ะ
อ่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะอี
เขาเอิ้นนี่ยัง
โอ เอ็ม ป่ะ
เออ
โอ้อีหยังเนาะ
เออก็บ่ถึงก็บ่ก็บ่ถึงขนาดนั้นก็ประมาณนั้นแหละ
<laughs> ครับครับก็คือ
ตามสายตาเขาเอิ้น
อ่าดอกรุ่นนี้ถ้าใครอยากอยากได้ก็ต้องมาสั่งที่อเมเจอร์
แม่นครับ
อเมเจอร์
ครับ
อเมเจอร์ที่เดียวนะครับ
ตึกโป๊ะ
สี่ห้าศูนย์ สี่ห้าสี่ห้าศูนย์เนาะ
สี่ห้าศูนย์
อ่าเป็นนีโอนะครับแต่ส่วนเสียงแหลมก็ยังเป็น
นีโอสี่ เจ็ดห้าศูนย์เราครับ
เจนาศูนย์ แต่ไม่ไม่ใช้ไม่ไม่เป็นนีโอเนาะ
ถ้าจะ ครับ
เป็นแม่เหล็ก
ถ้าถ้าผู้อยากได้ให้มันจับก็ มีทุนหลายก็ใส่เป็นนีโอดีดีก็เก้า
อ๋อก็คือสั่งได้สั่งดีเก้าเก้าได้ใช่ไหมครับ
แม่นครับ แม่นครับ
ราคาก็จะบวกเพิ่มไปตามนั้น
แล้วแต่สเปค แม่นบวกไปตามราคาดอก
อืม แต่ตูนหนึ่งก็ได้ข่าวว่าประมาณห้าหกพันใช่ใช่ไหมครับ แต่ดีเก้าเก้าเนี่ย
มันก็แล้วแต่หมองบางบางหมองก็เจ็ดพันหมดแล้ว
บาท
บางหมองก็หกพันแล้วแต่
อื้อหือ
แต่ว่าคุณภาพเสียงมันก็มันก็สมราคานั่น
ครับเป็นนีโอนีโอด้วยเนาะ
แม่น
นี่ครับก็ตู้นี้มีสามดอก
ครับ
แต่หลายท่านก็น่าจะคุ้นเคยกันดีครับตู้นี้นะครับของดีเมืองประทายอ่ะ
ตอนเฮ็ดขึ้นมาที่แรกนี่ เขาว่า ไอ้ภาษาแดกเด้
บอ
ภาษาบ้านนอกเขา
อ่า
เฮ็ดมาได้จั่งใดดอกสามดอกไขว้กันมันสิบ่มันก็ต้องเฟดกันแน่ว่าเสียงบ่ออก
<laughs> อ่า
แต่ว่าตามความเป็นจริงแล้วเรามาฟังนี่เขาแต่ว่าคันใส่เครื่องจับนี่เฟดแน่นอน
ครับ
แต่ว่า
ถ้าเอาตามหลักการอะไรเขาเรียกว่าอะไร
หูฟัง ไอ้
เอาตามหลักการวิทยาศาสตร์เฟสแน่นอน
หลักการนะครับอ่า แม่นครับ
อืมแต่ถ้าฟังจริงๆแล้วก็
มันบ่เฟดครับ
คือแบบผมชอบแบบว่า คือรถแห่เนาะเดินปั๊บเดินตรงก็ออกเสียงนี้ เดินออกข้างก็ออกเสียงนี้
แม่น อ่าแม่นครับ
คือบาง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 ตู้ที่ไปฟังกันแบบ
มันสิ
คือเดินตรงออกเสียงนี้ แต่เดินออกข้างคือหายอะไรประมาณนี้แต่ตู้นี้คือแบบเดินไปฝั่งไหนก็โทนจะเดียวกันนะ
ครับ ส่วนมาก ที่เขาที่เขาเฮ็ดกันเนี่ยสมมุติว่าตู้ใหญ่ๆตู้เดียวเนาะอันนี้ก็บ่ได้บ่ได้ไปโจมตีเขาเจ้าเนาะ
ครับ ครับ
มันตามที่เขาฟังเนี่ยมัน
อันนี้ อ่าตามที่ฟังตามที่ฟัง
เพราะว่ามันมันไปคือมันออกคล้ายๆกันน่ะบัดนี้มันสิเฟดกันเองของมันแต่ว่าดอกไอ้ของเขาเนี่ยองศาที่เขาโจมตีสิทธิ์ได้เนี่ย
อืม
ตัวนี้มันมันมันสิออกมาข้างพี่เด้
ครับ
เห็นบ่สองฝั่งเสีย
ครับ
ดอกด้านขวานี่ไปไปซ้ายดอกด้านซ้ายไปขวาแล้วดอกกลางมันก็มากลางเลยคือมันสิได้
ซ้าย อ่า ครับ อืม
มันสิบ่บอด
ครับ แล้วแหลมมันก็อยู่ข้างด้วย
เพราะว่าเพราะว่าปากเขาเนี่ยมันมันบังคับทิศทางของมันไปแต่ละดอก
อืม
มันก็เลยได้ มันเลยมันก็เลยบ่บอด
ครับ
บ่หักล้างกันน่ะ
ครับผม
แต่ว่าส่วนมากเขาเจ้าเฮ็ดไปก็ ก็ธรรมดาเนาะ
ก็ตอนนี้ตอนนี้
ตามความคิดแต่ละคน
ตอนนี้ไม่รู้รู้แต่รู้แต่ว่าช่างจอยทำไม่ทันอ่ะ
บ่ทันครับคิวตอนนี้ถึงเดือนพฤษภานี่ก็เต็มหมดแล้ว
<laughs> อู้
เต็มหมดแล้ว
กี่กี่ใบครับเนี่ยคิวที่กำลังจะขึ้นครับ
อันนี้ขึ้นของของเดาฟ้าปิ้นของเยนุชานี่ขางละแปดใบ
ทั้งหมดเนี่ย ป๊าด ขาละแปดสิบหกแล้ว
อีกห้าวันครับมื้อนี้วันนี้อะไรแล้ววันนี้มื้อนี้วันที่ยี่สิบห้าครับเนี่ยที่ส่งวันที่สามสิบนี่
<laughs> เอาแล้ว
อีกห้าวันเนี่ยนี่ผมต้อ่งทำโอครับทำโอ
นี ช่างจอยไม่ได้นอนอีกแล้วช่างจอย
ครับ ต้องทำโอไปทันครับแล้วก็คิวต่อไปก็วันที่สิบ
<laughs> ครับ
มีเบียดพร้อมครับคิวต่อไป
อืม
เบียดรู้สึกว่าจะ สามสิบสองใบเจ้าละสิบหกใบ
อู้
รถรถไอ้รถช่วงไอ้เดือนพฤษภา
แต่ ถ้าถ้าจองตอนนี้คือไม่มีของก็คือต้องต้องสั่ง สั่งยังสั่งจองอย่างเดียวใช่ไหมครับ
นี่ครับต้องจองครับ
อืม ก็คือต้องสั่งจองอย่างเดียวใครสนใจก็
ต้องจอง แต่ว่าก็ยังไงได้ทุกคนล่ะมันมันบ่ทัน
อ่าเนาะ
คนงานก็เพิ่มมาได้แปดคนบนนั้นเดี๋ยว
ตามคิว อู้แปดคนก็ยังไม่ทันอีก
งานแปด เนี่ย
ยังไงก็ต้องตามคิวเนาะพี่น้องเนาะ
เพราะว่าคิวที่เขารับมาเนี่ยมันก็แค่ระยะ สามวันสี่วันน่ะประมาณสี่วันบ่ถึงอาทิตย์เนี่ย
ครับ อืมต่อคิวใช่ไหมครับอืม
ห้าวันส่งเมียนครับ สิบกว่าใบเนาะถือว่า
โอ้โห
ถือว่ามือโปรได้เฮ็ด
ครับ <laughs> สุดยอดอะ
ผมมาโปรอะไรขึ้นมาได้
อืม
ส่งงานทันน่ะ
นี่ครับ สวยงามครับสวยงาม ใครสนใจก็เบอร์โทรไหนเนาะ
เบอร์โทรเฮียกับ
เบอร์โทรเฮียเนี่ย
เบอร์โทรเฮียกับศูนย์แปดหนึ่งสองหกห้าสี่สี่สี่เก้า
ศูนย์แปดหนึ่งสองหกห้าหก
สองหกห้าสี่สามตัวแล้วก็เก้า
สี่สี่สี่เก้า
แม่นครับ
ศูนย์แปดหนึ่งสองหกห้าสี่สี่สี่เก้าครับผม เฮียทรง
เบอร์สร้างกับ ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
แปดสามสี่เจ็ด
แปดสามสี่เจ็ด
ครับ
โทรมาสอบถาม
ผู้สาวจะโทรมาเด้อ
เฮ้ยแม่บ้าน
เดี๋ยวเมีย
เดี๋ยวแม่ <laughs> นี่ครับ เอา
เอาเราจะลองเสียงครับ
ประมาณนี้เดี๋ยวให้ช่างจอยร้องให้ฟังครับวันนี้
ลองเสียง
ไม่เจอเฮียนะวันนี้เฮียพักผ่อนแล้ว
แดดอ่อนล็อก
เพราะว่าเฮียสู้แดดไม่ไหวไม่ไหวไม่ไม่ไหว สู้แดดไม่ไหว <laughs> ภาษาไทยเรา ภาษาไทยเราทำไมมัน
ตลาด
<laughs> กลึดหมดแล้วภาษาไทย
ลองเป็นเดี๋ยวลองเป็นไรไง
ไลเฮก็ได้ครับไลเฮก็ได้ ไลเฮมงคลซาวเออมี YouTube อยู่เนาะเออ
โทรศัพท์มาโทรศัพท์ผมว่าดีโทรศัพท์ต่อมาลองมือมี
แซม เอา อ่าเดี๋ยวเปิดลายแห่มงคลซาวให้ฟัง โดยสาวโบตันซาว โบตันซาวซิสเต็ม อ่ะ
มันกอดกันด้วย
สิ่งที่ใช้ก็แค่นี้ครับผมมีมิกกับเก้าพันสอง
ครับ
เก้าพันสองตัวธรรมดาเนาะ
เมียนครับ
แล้วก็ครอส ดี บี เอ็กซ์
อันนี้เอาสิร้องร้องร้องตะกลางนะไม่ได้ร้องเบียด
อ่านี่ลองแต่กลางครับ ใบเดียวนะครับ
ขอบคุณทีมงานเจ้าภาพใหญ่ใส่กับภาพนะพี่น้องเขาชาวสาตะโก ชาวอำเภอลำไปมาศ นะครับผมในช่วงนี้ให้ความสนใจกับพวกเราทีมงานรถแห่มินิบัสมงคลซาวจากอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ ร่วมกับทีมงานอาจารย์น้องตีสนองตักเงินแบนสุรินทร์ ขอบคุณกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับ
โทรศัพท์
นี่เราพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าสิบปีลำเศร้าปีลำจังเห็นองค์มายามัน บัดว่าเขาคือเราจังเห็นเจ้าดอกเทือเดียว เพิ่นว่าเมืองอีสานเฮานี่ดินดำน้ำสม ป่ากบอดเครือแค่นั้นแกงหาง ป่านางบอดเครือขางฟอรัน สัตว์กระจันหองคือของขันยามคนมีเสียนดินไม่น่าโมหอนขาดเขินบก ฝูงกังสุนนกอินโซส้มฝ่ายใหม่ ไพ่มา
อ่ะ เรียบร้อยครับผม นี่ใครอยากมาฟังก็มาฟังได้ครับที่ โรงงานนะครับเฮียซงอเมเจอร์นะครับผม อำเภอประทายครับผม ปักหมุดก็ปั๊มน้ำมันพีทีสาขาสองสาขาประทายนะครับผม ก็จะเจอเลยนะครับตัวนี้แกมีให้ลองอยู่ตลอดนะครับมาตรงไหนอยากฟังตรงไหนก็ มาได้ครับ นี่ ตัวที่เราเอาก็นี่ครับ กลับบ้านกัน โอเคครับผม คลิปนี้ครับ ใครสนใจก็ติดต่อทางเฮียซงอเมเจอร์เลยได้เลยนะครับผม Facebook ก็ซงอ่าอเมเจอร์นะครับ โอ้ซงธนรัตน์นะครับ Facebook นะครับผมติดต่อสั่งซื้อตู้นะครับ คลิปนี้ bye bye ครับ สวัสดีครับ